ข้อหนึ่งนะคะ เธอรู้ว่าเธอต้องการอะไร ผู้หญิงที่มีอายุมากเนี่ยค่ะ เขาจะมีความมุ่งมั่นชัดเจน กับเป้าหมายที่เขาต้องการ แล้วก็ใช้พลังงานทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อลลิตาอายุ เจ็ดสิบ ปี จากรายการ Lita Talk Channel ค่ะ ดิฉันก็มาคุยอยู่เรื่องเดียวค่ะ เรื่องเดิมอะค่ะ seniorsex หรือเพศสัมพันธ์ของผู้สูงวัย ตอนนี้นะคะเราเข้าสังคมผู้สูงวัยแล้ว ก็มีคลิปออกมาเยอะแยะเลยนะคะ มีเรื่องการกินอาหารนะคะ การดูแลสุขภาพนะคะ การออกกำลังกาย การกินอาหารเสริม อุ้ยมีแม้แต่กาแฟผู้สูงวัยเลยนะคะ ดิฉันเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ แต่ดิฉันชอบเรื่องเซ็กส์ใช่ไหมคะ ดิฉันก็มาคุยเรื่องถ้าเราแก่แล้วเนี่ยเราทำอะไรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้าง มีทางแก้ไขไหม มีการเตรียมตัวยังไง นั่นคือเรื่องที่ดิฉันมาพูดทั้งหมดนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายนี่ใหญ่มากเลย แต่ว่ามีผู้สนใจแค่นิดเดียวเองนะคะ ไม่เป็นไร ดิฉันชอบพูดค่ะ ดิฉันก็จะเล่าไปเรื่อยๆ เป็นการยอมรับใช่ไหมคะ ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องการมีคู่เนี่ย เราจะต้องไปคิดถึงคู่รัก คู่สามีภรรยาที่ผู้ชายเนี่ยอายุมากกว่า แล้วก็ผู้หญิงอายุน้อยกว่า เรื่องนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ฝังหัวมานานแล้วค่ะ สมัยก่อนเนี่ยฉันยอมรับว่าเป็นการคิดที่ถูกต้อง เพราะว่าผู้หญิงออกเรือนเมื่อแต่อายุยังน้อย อายุ สิบหก สิบเจ็ด เราก็ออกเรือนแล้ว เพราะว่าพ่อแม่บอกว่าเอ้ยรีบแต่งงานไปซะ เดี๋ยวพ่อแม่ตายไปอ่ะก็จะเป็นห่วง เพราะนั้นเราก็ต้องอยู่กับผู้ชายนะคะ ที่อายุมากกว่า มีงานมีการทำ เพราะว่าเขาอะจะต้องเป็นคนเลี้ยงดู รับผิดชอบครอบครัวทั้งหมด แต่สมัยนี้นะคะ ผู้หญิงไปทำงานนะคะ ทำงานเหนื่อยเท่าผู้ชายเลย แล้วกลับมายังต้องมาเลี้ยงลูกอีกนะคะ ต้องมาทำงานบ้านอีก คุณคิดว่าเราเปลี่ยนความคิดเรื่องนี้บ้าง ถูกหรือผิดคะ ในฝั่งตะวันตกนะคะ ที่เราเรียกว่าเมืองนอกอะค่ะ เขามีคำพูดอยู่คำว่าคูก้า แปลว่าเสือภูเขา เขาใช้เรียกผู้หญิงนะคะ ที่มีความมั่นใจในตัวเอง แข็งแกร่งนะคะ อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกับผู้ชายอ่อนวัยกว่า ตั้งแต่ สิบ ปีถึง สิบห้า ปี ในกลุ่มแฟนคลับของดิฉันนะคะ ก็มีแฟนคลับโสด ที่มีอายุ over หกสิบ อายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ย มากมายใช่นะคะ ทีนี้ เมื่อเราพูดถึงผู้หญิงอายุ หกสิบ ปี เพราะนั้นคู่ที่เธอจะเลือกได้ใช่ไหมฮะ ก็ต้องเป็นคู่วัยไล่เลี่ยกัน อาจจะเป็น ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หรือคู่ที่มีอายุมากขึ้นไปนะคะ อาจจะได้ยันไปถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เลย ดิฉันเคยถามนะคะว่าถ้าเป็นอายุ สี่สิบห้า ขึ้นไปจะได้ไหม เขาตอบว่าไม่ได้ไม่ได้คุณลลิตาไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่กับผู้ชายอ่ะที่อายุอ่อนกว่าเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเขาอ่ะก็จะนินทา แล้วอย่างอ่ะพวกนี้ก็มาหลอกนะคะ ไม่มีใครจะมารักคนแก่หรอกค่ะ คำที่หลอกเนี่ยแปลว่าสองอย่างนะคะ หนึ่งอาจจะเป็นหลอกลวง หรือสองก็มาหลอกเอาสตังค์ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีสตังค์นะคะ ก็จะกลัวมากเลยว่าจะไปยุ่งกับผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ชาย โดยผู้ชายที่อายุอ่อนกว่าเนี่ย ผู้ชายเนี่ยก็จะมาหลอกเอาสตังค์เหมือนกันนะ ถ้าเราไปอยู่กับผู้ชายที่อายุ มากกว่า เขาจะมาหลอกเอาสตังค์ด้วยหรือเปล่า ทำไมคนไม่เห็นกลัวเลย สำหรับดิฉันนะ ถ้ามีสตังค์แล้วซื้อความสุขได้นะคะ ดิฉันก็จะใช้สตังค์ซื้อความสุขอะค่ะ ดีกว่าให้คนน่ะเอาสตังค์ไปใช้ ซื้อความสุขของคนอื่น ตัวเราก็ไม่ได้ใช้ตังค์เลยค่ะ วันนี้นะคะ topic เราจะมาคุยกันเรื่องว่า คุณภาพของผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านะคะ มีอะไรบ้าง ที่ไปทำให้ผู้ชายอายุน้อยกว่าเนี่ย ถึงอยากจะ ร่วมชีวิตด้วย นี่เป็นความรักจริงจังนะคะ True Love ไม่ใช่ความรักที่มีอะไรแอบแฝง หมายถึงรักจริงอยู่ด้วยดูแลกัน นะคะว่ามาดูว่า มันมีอะไรบ้าง ที่เป็นข้อจูงใจ อาจจะทำให้สาวๆแฟนคลับของดิฉันนะเปลี่ยนใจอะ มาเลือกผู้ชายอายุน้อยกว่าก็ได้ มันจะได้มีโอกาสเลือกเยอะขึ้น เพราะผู้ชายที่แก่กว่ามันก็ตายลงตายลงทุกวัน นะคะ เรามาดูคนหนุ่มบ้างก็ได้ ผู้หญิงนะคะที่เลือกผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเนี่ย มันทำให้มีชีวิตชีวานะคะ เพราะว่าเราก็จะรู้สึกเป็นสาวขึ้น ถ้าเราได้ผัวแก่เราก็จะรู้สึก แก่ไปตามผัวนะคะ ส่วนผู้ชายอายุน้อยนะคะทำไมถึงจะมาเลือกผู้หญิงมีอายุมาก เพราะว่าเขาชอบความมั่นใจ ในตัวเองของผู้หญิงนะคะแล้วก็มีความเคารพ นะคะและอาจจะเป็นไอดอลของเขา หรือบางคนก็รักแม่ค่ะจากการวิจัยนะคะมีการวิจัยมากมายเลยนะคะ เขาพูดกันว่าผู้หญิงอ่ะที่มีอายุมากอ่ะ ก็จะถึงจุดสุดยอดช้า เหมาะสำหรับผู้ชายอายุอ่อนวัยกว่า เข้ากันได้ดีโดยเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์ ดิฉันยังไม่ได้ไปค้นหาเลย คุณเอาไปคิดเป็นการบ้านก็แล้วกันว่าทำไมผู้หญิงอายุมากถึงอยู่กับผู้ชายอายุน้อยถึงเข้ากันได้ในเรื่องเพศสัมพันธ์ ทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าผู้ชายอายุน้อยอ่ะ เขามองผู้หญิงอายุมากกว่าเนี่ย แบบไหน เขาถึงจะอยากอยู่ด้วยข้อหนึ่งนะคะเธอรู้ว่าเธอต้องการอะไร ผู้หญิงที่มีอายุมากเนี่ยค่ะ เขาจะมีความมุ่งมั่นชัดเจน กับเป้าหมายที่เขาต้องการ แล้วก็ใช้พลังงานทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมาย ที่ใหญ่กว่า ในขณะเดียวกันผู้หญิงที่อายุน้อยเนี่ยค่ะก็ยังต้องสำรวจโลกไป แล้วก็ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเนี่ย จะมุ่งเน้นปรับปรุงชีวิตของตน และชีวิตของคู่ให้ดีขึ้น มันเป็นสายสัมพันธ์ที่ตรงไปตรงมานะคะไม่มีดราม่า ข้อสองมีชีวิตมีประสบการณ์ มีอินสปายค่ะผู้หญิงที่มีอายุมากจะมีประสบการณ์ชีวิตนะคะการออกเดทการแต่งงานการทำงาน เพราะนั้นผู้ชายเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ชีวิตจริง จากประสบการณ์ของผู้หญิง เพื่อที่จะให้เห็นตัวตนของตน แล้วในขณะเดียวกันนะคะผู้หญิง ก็จะช่วยกระตุ้นนะคะ ให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้มีชีวิต ที่บรรลุเป้าหมายที่ต้องการค่ะ ข้อสามมองตัวเองนะคะในมุมที่แตกต่างออกไป จะทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้น ในระดับที่ลึกลงไปนะคะ แล้วสำหรับความสัมพันธ์เนี่ยไม่ต้องมีการคาดเดา มีอะไรก็พูดได้โดยที่ไม่มีแรงกดดัน มันก็จะทำให้สัมพันธภาพของคนทั้งสองคนเนี่ยแน่นแฟ้นขึ้น ข้อสี่นะคะ ผู้หญิงที่มีอายุเนี่ยจะมีความมั่นใจ นะคะ แล้วก็มีความคิดเป็นอิสระ เธอจะมีความมั่นใจแล้วก็มีวิถีทางการใช้ชีวิตนะคะ ในแบบของเธอสบายๆค่ะ ไม่ต้องรออนุมัติจากใคร ไม่ต้องรอความเห็นชอบจากใคร ให้ความสนใจกับคู่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ยังมีเวลาไปสนใจเรื่องอื่นๆด้วยล่ะค่ะ ข้อห้ารู้จักควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมค่ะ ผู้หญิงที่มีอายุมาก นะคะ ผ่านชีวิตมีประสบการณ์ จะรู้จักควบคุมอารมณ์นะคะ และพฤติกรรมของตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเบื่อนะคะ เธอก็ยังมีอารมณ์ขี้เล่นเหมือนกับ ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า แล้วก็เธอก็ชอบแชทกับคู่ ข้อหกนะคะ ผู้ชายบางคนนะคะ ชอบ slow life ค่ะ ชอบชีวิตที่ไปช้าๆ มีความสงบ นะคะ แล้วก็ peaceful ค่ะ ผู้ชายประเภทนี้ก็จะมาเลือกอยู่กับผู้หญิงที่อายุมาก เพราะว่า ชีวิตของเธอเนี่ย ไปช้าๆ งานอดิเรกก็อาจจะเย็บปักถักร้อยนะคะ หรือไม่ก็ทำกับข้าว หรือถ้าลมชิลๆก็ไปเที่ยวเปียโนบาร์ หรือฟังเพลงแจ๊ส ข้อเจ็ดนะคะ เป็นเพื่อนสนทนา ที่รอบรู้และน่าสนใจ จากประสบการณ์ที่เธอผ่านมา ถ้าอายุห้าสิบขึ้นไปเป็นผู้หญิงฉลาด ผู้หญิงอายุมากเนี่ยเขาจะมีเรื่องคุย คุยได้ทุกเรื่องอะค่ะ ไม่ว่าจะพูดการเมือง ไม่ว่าจะเป็นสังคม ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ นะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา เขาก็จะได้เห็นอะไร ที่คนอายุน้อยกว่าเนี่ยไม่ได้เคยได้เห็น เพราะนั้นเธอจะเป็นคู่สนทนานะคะ ที่น่าจะให้ความสุข นะคะ แล้วก็มีสาระน่ารู้ค่ะ ข้อแปด ต่อมานะคะนี่เรื่องสำคัญค่ะ เป็นเรื่องที่ผู้หญิงอายุมากกลัวที่สุด คือความมั่นคงทางการเงินค่ะ ดิฉันพูดอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ คือผู้ชายเนี่ย เขาจะคิดว่าผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงิน เพราะว่าทำงานมาแล้ว ถ้าอยู่คนเดียวนะคะ ถึงอายุขนาดนี้จะมีเซฟวิ่งหรืออาจจะมีแหล่งรายได้ที่เลี้ยงดูตัวเองได้ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องให้ผู้ชายเนี่ยคอยช่วยเหลือ นะคะ เธอจะจัดการ เธอจะวางแผน ทางการเงินของเธอได้ ในเคสเนี้ยผู้ชายก็จะกังวล เพราะว่าถ้าเขาเกิด มีอะไรขึ้นเขาอาจจะตกงาน อาจจะเปลี่ยนงาน ผู้หญิงเนี่ยก็จะดูแลตัวเองได้ โดยที่เขาเนี่ยไม่ต้อง เออจะกังวล อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ก็ ดีนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องลูก นะคะ ไม่ว่าจะต้องมีลูกใหม่ นะคะ หรือลูกเก่าของผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงวัยขนาดนี้ลูกก็จะโตแล้ว ส่วนมากก็จะแต่งงานแต่งการไป หรือย้ายออกไป เอ่อ มีชีวิตส่วนตัวของตัวเอง นะคะ แล้วก็ผู้ชายไม่อยากมีลูกก็สบายเลยค่ะ ไม่มีลูกแน่นอน ผู้ชายบางคนนะคะ อยากจะใช้ชีวิต นะคะ อยู่กับผู้หญิง สองคนเท่านั้น นะคะ ไม่อยากให้ใครเนี่ยมาแย่งเวลาไป ผู้ชายประเภทนี้เขาก็จะเลือกอยู่กับผู้หญิงที่อายุมากค่ะ ข้อสิบนะคะ คุณเคยได้ยินคำว่า mother syndrome ไหมคะ หมายถึงผู้ชายที่ชอบไม่มีคนดูแล นะคะ ตั้งแต่เตรียมอาหาร นะคะ ไปจนถึงเตรียมเสื้อผ้า นะคะ ผู้ชายประเภทนี้จะเป็นผู้ชายที่อยู่กับแม่ รักแม่ นะคะ คุณเคยดูหนังเรื่อง เอ่อ Scarborough Fair ไหมคะ ที่มีเพลง มิสซิส Robinson นะคะ หนังเรื่องนี้เข้าที่เมโทรประตูน้ำนะคะ เป็นหนังดังมากเลย พูดถึงเรื่อง มิสซิส Robinson นะคะ มี affair กับเพื่อนของลูกชายค่ะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แล้วผู้ชายบางคนนะคะ ก็จะชอบอยู่กับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า เพราะมันมีความประทับใจ นะคะ ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ข้อสุดท้ายเนี่ย เกือบสุดท้ายนะคะ ซึ่งสมัยนี้ ก็หายากแล้วนะคะ คือเรื่องการทำอาหารค่ะ ผู้หญิงอะที่อายุน้อยสมัยนี้ จะทำอาหารไม่เป็น หรือทำได้ก็ไม่เก่งเท่ากับคนมีอายุ เขาก็จะนิยมออกไปกินข้าวข้างนอก หรือไม่ก็โทรศัพท์ สั่ง home delivery นะคะ แต่ผู้หญิงสูงวัยเนี่ยนะคะ สูงอายุเนี่ยชอบทำอาหารให้คู่กินค่ะ นะคะ ชอบ enjoy ที่จะรับประทานอาหารด้วยกัน นะคะ แล้วก็มีความสุขกับการปรนนิบัติที่บนโต๊ะอาหาร เป็น homemade นะคะ รู้ไม่ให้ความอบอุ่นกับครอบครัว นะคะ ผู้ชายบางคนชอบกินข้าวบ้านค่ะ ไม่ชอบออกไปกินข้าวข้างนอก นี่คือผู้ชายที่ ชอบผู้หญิงมีอายุเพื่อที่จะทำกับข้าวให้กิน เรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องที่ดิฉันพูดบ่อยมากเลย คือ ความรู้ทางเพศสัมพันธ์ กับความหลงใหล นะคะ sexual knowledge and passion ค่ะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ย ที่มันอยู่กันยืนนาน แล้วมีความสุข จะต้อง มีเพศสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ผู้หญิงที่มีอายุมากนะคะ ผู้หญิงที่เคยแต่งงานมาแล้ว ผู้หญิง ก็จะเข้าใจผู้ชายได้ดี นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็รู้ความต้องการของตัวเองด้วย เขาจะรู้ว่าเนี่ยเขาอะอยากได้อะไร เขาก็จะเป็นคนชี้นำเพื่อให้ได้ความต้องการของเขา แล้วขณะเดียวกันเขาก็จะเรียนรู้ว่าผู้ชายเนี่ย อายุขนาดนี้นะเป็นยังไง นะคะ มันก็เป็นการประนีประนอมกัน ระหว่างสองฝ่าย ก็จะอยู่กันยืดยาวนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย ที่ผู้หญิงอายุมากกว่ากับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเนี่ย อยู่กัน ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ตัวอย่างที่ดูง่ายๆที่สุดนะคะ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะ สตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสนะคะ อายุมากกว่า สามี ยี่สิบห้า ปีค่ะ เธอเคยเป็นครูของท่านประธานาธิบดีมาก่อน แล้วเธอเล่าว่าเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ ที่เธออยู่เบื้องหลัง ช่วยเหลือ ท่านประธานาธิบดีมาจนมีวันนี้ค่ะ นี่คือเสน่ห์ของผู้หญิงที่อายุมากกว่า จากประสบการณ์ของเธอ เธอก็มีส่วนที่จะ inspire แล้วก็ support สามีได้ค่ะ เรื่องต่อมานะคะ ทำยังไงเนี่ย คนสองคนน่ะ ผู้ชายอายุน้อย ผู้หญิงอายุมากเนี่ย จะอยู่กันได้ ตลอดรอดฝั่ง ตามสถิตินะคะก็ว่ามีคนอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่นะคะ ที่อยู่ด้วยกันแล้วอยู่กันจนแก่จนเฒ่าอะค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมันก็ แยกย้ายกันไปอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากอยู่ด้วยกันเนี่ย เราควรจะคิดถึงอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ เราควรจะมีเวลาเนี่ยค่ะอยู่ด้วยกัน ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ใช้เวลาด้วยกันนะคะ ทำงานหลังทำงานวันหยุดไปเที่ยวกันค่ะ ไปดูหนังกันไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไปเที่ยวเมืองนอกกันทำกิจการร่วมกันอยู่ตลอดเวลาค่ะมันจะทำให้แกปนะคะช่องว่างระหว่างวัยนะคะมันลดน้อยลง แล้วเรื่องที่สองนะคะนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดโดยเฉพาะเรื่องในสังคมไทย คุณน่ะจะต้องไม่สนใจ เสียงนกเสียงกาค่ะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปอยู่ใกล้ญาติ ไม่ว่าจะญาติผู้หญิงหรือญาติผู้ชาย แล้วก็ลูกอีกค่ะ ไม่ว่าลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายคุณน่ะจะต้องไม่อยู่ในวงศาคณาญาติคุณก็ต้องไม่สนใจสังคมด้วย นะคะว่าใครจะพูดว่ายังไง ต้องมีความมุ่งมั่นต้องมีความ เอ่อมั่นใจในตัวเอง แต่สิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย เกิดขึ้นได้มันต้องเป็นรักแท้ค่ะ True love คุณจะต้องมีความรักซึ่งกันและกันนะคะ ต้องเป็นรักแท้ คนเราเมื่อรักกันเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งนั้น นะคะเมื่อเรารักกันเราก็ไม่ฟังเสียงนกเสียงกา เราไม่สนใจสังคม นะคะเราพยายามใช้เวลาที่มีอยู่ด้วยกัน เพื่อจะศึกษากันเพื่อจะได้ดูแลกันเพราะนั้นเราอ่ะควรจะ support นะคะ รักแท้เนี่ยมีจริง ดิฉันน่าเห็นที่เมืองนอกอ่ะเขาอยู่กัน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแล้วก็มาออกรายการทีวีนะคะไม่ได้จ่ายตังค์นะคะเขาก็จะมาบอกว่าทำไมคุณถึงรักกันส่วนมากแล้วผู้ชายก็จะพูดอย่างเดียวกันเลย ว่าผู้หญิงที่มีอายุเนี่ย ให้ความสงบ นะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็จัดการตัวเองจัดการครอบครัวได้ สามข้อนะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะอยากขอฝาก ดิฉันได้รับข้อความมากเลย จากผู้ชาย อายุอ่อนกว่า หนึ่ง ชอบสาวแก่ ค่ะสองอยากเอาสาวแก่ เรื่องที่สาม เวลาผมเห็นผู้หญิงที่สูงวัยกว่า ผมมีอารมณ์มากเลย แล้วก็ข้อสี่ ผมอยากนัดสาวแก่ แต่ว่าที่พูดทั้งหมดมีเยอะกว่านี้นะคะจำไม่ได้ ดิฉันไม่ได้ถามเลย ว่าที่คุณชอบคุณ อย่างนั้นอย่างเงี้ยคุณคิดยังไง คุณอยากจะอยู่ด้วยคุณอยากจะเลี้ยงดูหรือคุณอยากจะเอามันหรือคุณอยากจะรวนรามดิฉันไม่ได้ถามเลยค่ะถ้าคุณถามดิฉันว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะถ้าคุณนะคะพร้อมที่จะแก้ปัญหาที่ฉันกล่าวมาครั้งแรกนะคะสามข้อนะคะ คือถ้าคุณไม่แคร์สังคมคุณรักจริงอยากอยู่ด้วยนะคะ ส่งชื่อ inbox มาเลยนะคะส่งชื่อนามสกุลอายุอีเมล หน้าที่การงานหรือใบอะไรก็ได้ที่แสดงตัวว่าคุณเลี้ยงดูตัวเองได้ นะคะแล้วก็ ดิฉันเนี่ยจะเป็นคนพิจารณาเองค่ะ แล้วก็จะแจกจ่ายไปทำเพื่อนสมาชิก ที่เป็นโสดทั้งหลาย รับรองอะได้ผลแน่นอนนะคะ ถ้าคุณรักจริงคุณจริงจังนะคะคุณคิดว่าคุณมีปัญญาเลี้ยงดูเรา นะคะ ส่ง แอปพลิเคชันเข้ามาเลยค่ะ เอาดิฉันซีเรียสนะคะเรื่องนี้ค่ะ เพราะดิฉันน่ะไม่เห็นแปลกเลย ที่ผู้หญิงมีอายุอ่ะจะอยู่กับผู้ชายอายุน้อยกว่าไม่ได้ ตัวดิฉันเองนะดิฉันก็ อายุเจ็ดสิบใช่ไหมคะดิฉันก็ไม่อยากอยู่กับผู้ชายอายุเจ็ดสิบหรอกค่ะ ดิฉันก็อยากอยู่กับผู้ชายอายุสักหกสิบค่ะ แต่ว่าต้อง make sure นะคะเลี้ยงดูดิฉันได้ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อลลิตาอายุเจ็ดสิบปีนะคะ จากรายการ Lita Talk Channel ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่วยกดให้เป็นกำลังใจด้วยค่ะ เอ่อคลิปหน้านะคะดิฉันจะมาพูดเรื่อง ทำไมผู้หญิงอายุมากกว่า ถึง เลือกที่จะอยู่กับผู้ชายอายุน้อยกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
Music keeps me dancing.